วิธีสังเกตแบบง่ายๆ ถ้านำเอาพระปิดตาหลายๆองค์มาวางเรียงกัน พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมจะแลดูสวยงาม ได้สัดส่วนกว่า องค์พระมีลักษณะล่ำสัน สมส่วน หัวเข่ากว้าง หน้าผากมีรอยยุบบุบลงไปทุกองค์ นี่คือคำกล่าวของท่านดิเรกถึงฝั่งที่สอนวิธีดูพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม กระผมก็ได้นำพระปิดตาหลายๆองค์ มาเรียง ว่าจะจริงอย่างที่ท่านกล่าวหรือไม่ในคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆก็ได้เห็นแล้วนะครับ ว่าพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม องค์รักแดงเห็นไหมครับ ยุคต้นของหลวงปู่เอี่ยม แล้วก็มีองค์ไม่ลงรัก ของหลวงปู่เอี่ยมอีก2องค์ นะครับ หน้าผากมีรอยยุบ แล้วสมสัดสมส่วนจริงอย่างที่ท่านว่า ส่วนที่เหลือจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทองสุข แล้วก็พระปิดตาหลวงตาวาดในมุมจอด้านขวามือล่างนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงตาวาด แล้วก็มีสะดือบุ๋มยุคต้นของหลวงพ่อทองสุข มาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆชมกันนะครับ แล้วก็มีพิมพ์ว่าวจุฬาพิมพ์ชลูด แล้วก็พิมพ์ตะภาพเล็ก แล้วก็พิมพ์แขนอ่อน นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเห็นไหมครับ พระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยม นั้นจะสมสัดสมส่วนเห็นไหมครับท่านั่งจะสมสัดสมส่วน เราจะดูลักษณะล่ำสัน หัวเข่ากว้างหน้าผากมีรอยยุบ แล้วก็จริงอย่างที่ท่านดิเรกถึงฝั่งได้กล่าวไว้ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมก็นำพระปิดตาของหลวงพ่อทองสุข มาเปรียบเทียบกับพระปิดตาของ หลวงปู่เอี่ยม นะครับ พระต่างยุคนะครับ พระของอาจารย์กับพระรุ่นลูกศิษย์ แต่ที่ให้เพื่อนๆได้เปรียบเทียบกันนั้น อย่างองค์นี้นะครับ เป็นพระปิดตาสะดือบุ๋มรุ่นแรกของหลวงพ่อทองสุขปี 2493 เมื่อเปรียบเทียบกับ หลวงปู่เอี่ยม อายุห่างกันเกือบร้อยนะครับ อายุห่างกันเกือบร้อย แต่ ก็จะให้ดูความล่ำสันการแกะพิมพ์ของแต่ละบล็อก อย่างตัวอย่างองค์นี้ผมเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูเช่นกัน ว่าเป็นพระปิดตายุคต้นของหลวงพ่อทองสุขลงรักสีดำเห็นไหมครับ การลงรักสีดำกับรักแดงของหลวงปู่เอี่ยม ในยุคต้นของหลวงปู่เอี่ยม แต่ยุคต้นของหลวงปู่เอี่ยมจะเป็นพิมพ์ชลูด องค์นี้เป็นพิมพ์ชลูดใหญ่ พระปิดตา ของอาจารย์กับของลูกศิษย์มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันอย่างไร ถ้าเพื่อนๆแยกได้ นั่นก็คือการแยกพิมพ์นั่นเอง เพื่อนๆนะครับ ถ้าจะเข้ามาเล่นพระปิดตาสายนี้ เพื่อนๆต้องจดจำบล็อกแม่พิมพ์ก่อนนะครับ บล็อกแม่พิมพ์หลวงปู่เอี่ยมจะมีลักษณะล่ำสันนะครับ พระทุกองค์ถ้าปั๊มออกมาแล้วจะมีลักษณะล่ำสันสมสัดสมส่วนดังที่ท่านดิเรกถึงฝั่งกล่าวไว้จริงๆ เมื่อผมเอามาเปรียบเทียบกับหลวงพ่อทองสุขในพิมพ์ตภาพ เห็นไหมครับ พระพิมพ์ตภาพของหลวงพ่อทองสุข ยุคต้น หลวงพ่อทองสุขจะทำพระองค์เล็กๆ เห็นไหมครับ นอกจากยุคปลายของหลวงพ่อทองสุขนะครับ จะเป็นพิมพ์ชลูดจะสูงใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับหลวงปู่เอี่ยมแล้วอย่างไรพระของหลวงปู่เอี่ยมจะมีลักษณะล่ำสันสมสัดสมส่วนกว่าแน่นอน แต่ที่สำคัญพระหลวงปู่เอี่ยม ต้องมีหน้าผากมีรอยยุบเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์ การดูพระปิดตายุคต้นหลวงพ่อทองสุขเพื่อนๆดูกันอย่างไร ผมเคยแนะนำวิธีดูไปหลายคลิปวิดีโอแล้วนะครับ พระยุคต้นของหลวงพ่อทองสุขคือเนื้อผงน้ำมัน การดูผงน้ำมันให้เก่าถึงยุค 2495 อย่างพิมพ์ตภาพเล็กนี้ คาดว่าสร้างในยุคปี 2495 พระจะต้องมีเนื้อที่เก่าได้อายุเมื่อผ่านกาลเวลามา ร่วม 60 ปีจะได้แล้วนะครับ ประมาณ 60 ปี ถ้าเพื่อนดูเนื้อของหลวงพ่อทองสุขได้ รู้ว่าพระผงน้ำมันหลวงพ่อทองสุขเนื้อยุคต้นเป็นอย่างไร เพื่อนๆก็ต้องไปศึกษาของหลวงปู่เอี่ยมด้วยนะครับ ว่าพระหลวงปู่เอี่ยมจริงๆนั้น เนื้อพระของหลวงปู่เอี่ยมเป็นอย่างไร ในเมื่อหลวงพ่อทองสุขตั้งแต่ยุคต้นถึงยุคปลาย เนื้อหามวลสารหลวงพ่อทองสุขถ้าทำเองจากวัดนะครับ ถ้าไม่พูดถึงที่ลูกศิษย์ทำมาถวายนะครับ ถ้าหลวงพ่อทองสุขทำเอง ก็อย่างที่คลิปวิดีโอที่ผมเสนอไปแล้วนะครับ จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงน้ำมัน จะแก่ผงน้ำมัน หรืออ่อนผงน้ำมันก็สูตรก็คือผงน้ำมันนะครับ แล้วก็มีผงใบลานก็เป็นผงน้ำมัน จะมีสีดำมั่งสี น้ำตาลเข้มมั่งสีเหลืองอ่อนบ้าง แต่สูตรก็คือ เนื้อผงน้ำมันนั่นเอง แต่ถ้าย้อนไปดูพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมจริงๆนั้น พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมจะเป็นเนื้อสีน้ำตาล จะมีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลแก่ ก็คือว่าถ้ามีรักปิดบังนะครับ ถ้ารักล่นออกจะเห็นสีน้ำตาลอ่อนๆ แต่ถ้าพระเมื่อถูกสัมผัสเหงื่อถูกใช้ไปสีน้ำตาลอ่อนนั้นจะกลับเป็นสีดำสีน้ำตาลแก่ สีน้ำตาลไม่ไหม้ นี่คือการศึกษาเนื้อพระของหลวงปู่เอี่ยม แล้วก็เนื้อพระหลวงพ่อทองสุข ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นเนื้อพระของหลวงพ่อทองสุขจริงๆนะครับ ค้นหาคลิปวิดีโอของเล็กมากมีสถานีพระเครื่องได้เลยนะครับ ทำไว้หลายคลิปมากนะครับ ในการศึกษาเนื้อพระปิดตา ยุคต้นของหลวงพ่อทองสุข ยุคต้นยุคกลางยุคปลายเป็นเนื้อผงน้ำมันหมดแต่ต่างที่ความจัดจ้านอายุนะครับอายุการจัดสร้างเท่านั้นเอง ต่างกันที่อายุการจัดสร้างนี่นะครับแล้วก็รักดำเห็นไหมครับ รักของหลวงพ่อทองสุข60 ปีแล้วนะครับเห็นไหมครับก็มีความสวยสดนะครับถ้าพระไม่ผ่านการใช้นะครับ รักจะรักษาสภาพเนื้อพระไว้ได้อย่างดีเห็นไหมครับก็เปรียบเหมือนหลวงปู่เอี่ยมเช่นกันนะครับถ้าพระไม่ผ่านการใช้เก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับเห็นไหมครับ ก็ยังคง รักยังคงมีความคงทนนะครับสภาพรัก แล้วก็มีการ เหี่ยวยุบย่นต้องส่องด้วยกล้องนะครับถึงดูแล้วซึ้งตาตอนนี้ผมถ่ายแค่ผ่านกล้องวิดีโอนะครับนี่ครับแล้วเปรียบเทียบเห็นไหมครับ เหมือนพระปิดตาหลวงพ่อทองสุขนะครับทุกคนยังมึนงงอยู่กับพระปิดตารุ่นแรกว่าพระปิดตารุ่นแรกหลวงพ่อทองสุขเนื้อเป็นอย่างไร ผมก็เคยทำเสนอไปแล้วนะครับพระปิดตาหลวงพ่อทองสุขรุ่นแรกก็เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับท่านใช้สูตรเนื้อผงน้ำมันแล้วก็ องค์นี้ก็ทำคลิปไปดูเนื้อจะถึงยุคนะครับแตกลายงาแกล่งไปตาม กาลเวลาตามอายุนะครับแล้วก็ดูพุทธลักษณะเห็นไหมครับต่อให้เป็นพระหลวงพ่อทองสุขหรือพระหลวงปู่เอี่ยมการแกะบล็อกแม่พิมพ์นะครับจะสมสัดสมส่วนล่ำสันนะครับไม่มีผอมบางนะครับไม่มีผอมบางนะครับเห็นไหมครับนี่คือการเปรียบเทียบเบื้องต้นนะครับศึกษาหลวงปู่เอี่ยมไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับก็ได้ศึกษาจากผู้รู้จริงนะครับผมไปศึกษากับท่านดิเรกถึงฝั่งมานะครับแล้วก็มาบอกต่อกับเพื่อนนักสะสมนะครับว่าพระปิดตาที่แท้ๆเป็นอย่างไรเหมือนศึกษาพระปิดตาหลวงพ่อทองสุขนะครับหลายคนก็ยังมึนงงนะครับกับพิมพ์ที่มากมายเหลือเกินมากกว่า40พิมพ์นะครับทะลุไป50กว่าพิมพ์ก็มีนะครับที่เคยระบุกันไว้นี่คือการศึกษาเบื้องต้นนะครับมีความรู้อะไรดีๆนะครับจะมาแนะนำสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามศึกษาสะสมพระปิดตาสายวัดสะพานสูงกับเล็กมากมีสถานีพระเครื่องสวัสดีครับ